กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสอง เชียงราย พะเยา แพร่ และน่าน มีพื้นที่ปลูกกาแฟ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ไร่ มากที่สุดในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือ และคิดเป็นร้อยละ สามสิบจุดสามหก ของประเทศ จังหวัดเชียงรายนับได้ว่าเป็นแหล่งผลิตกาแฟอาราบิก้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยทั่วไปกาแฟเชียงรายจะปลูกบนภูเขาสูงที่ระดับความสูงตั้งแต่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล เมื่อนำกาแฟมาแปรรูปและมาคั่วแล้ว กาแฟจะมีความหอม มีรสชาติที่กลมกล่อม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างกันออกไป ตามบริบทของแต่ละพื้นที่ปลูก ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า จี ไอ ได้แก่ กาแฟดอยช้าง กาแฟดอยตุง ที่เป็นที่ยอมรับในตลาดต่างประเทศ และยังมีแหล่งปลูกที่มีชื่อเสียงอีกหลายแห่ง น่าน จังหวัดที่เงียบสงบ เต็มไปด้วยความสวยงามของศิลปวัฒนธรรมและธรรมชาติ ภายใต้ธรรมชาติที่สวยงาม เต็มไปด้วยพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ นั่นก็คือ กาแฟ กาแฟน่านส่วนใหญ่ เป็นกาแฟสร้างป่า มุ่งสู่การอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยเน้นการปลูกกาแฟใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ส่งผลให้ได้เมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพ รสชาติเป็นเอกลักษณ์ รวมไปถึงกระบวนการผลิตกาแฟที่เน้นการผลิตกาแฟคุณภาพ สร้างรายได้อย่างมั่นคงให้กับเกษตรกร นอกจากนี้หลายชุมชนที่ผลิตกาแฟใช้กาแฟในการเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว จึงทำให้กาแฟน่านเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง จังหวัดแพร่เป็นแหล่งผลิตกาแฟอีกหนึ่งแหล่ง ที่ผลิตกาแฟได้อย่างมีคุณภาพและเอกลักษณ์ โดยเฉพาะกาแฟโรบัสต้า ซึ่งมีพื้นที่ปลูกมากที่สุดในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสอง ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ มีการปลูกกระจายอยู่ตามพื้นที่สูง และมีผู้ประกอบการธุรกิจกาแฟ ทั้งคาเฟ่ โรงคั่วกาแฟ ที่สร้างสรรค์แปรรูปกาแฟ ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จังหวัดพะเยานั้นได้มีการส่งเสริมการผลิตกาแฟคุณภาพมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้กาแฟที่ได้มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค แม้ไม่ได้เป็นแหล่งผลิตจำนวนมาก แต่ผู้ผลิตและผู้ประกอบการในจังหวัดพะเยา ได้ให้ความสำคัญกับการเติบโตของอุตสาหกรรมกาแฟ มีคาเฟ่เกิดขึ้นมากมายในจังหวัดพะเยา ที่สำคัญเกิดโรงคั่วกาแฟ เกิดการสร้างนักคั่วกาแฟมืออาชีพ ผู้ผลิตแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งตอบโจทย์และตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยว ในปัจจุบันที่ต้องการสร้างประสบการณ์ในกระบวนการผลิตและกระบวนการบริโภค กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสอง โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงราย ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ ผลิตภัณฑ์กาแฟ และพัฒนาเชื่อมโยงตลาดเมล็ดกาแฟคุณภาพ โครงการเพิ่มขีดในการแข่งขันการเกษตรระดับภูมิภาค ด้วยการจัดงานเทศกาลกาแฟล้านนาตะวันออก ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานกิจกรรมชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย